ต้องรอดูครับแต่ละทีมเนี่ยก็คือลงกันที่เมืองประจำอยู่แล้ว นะครับแต่ว่า วงเนี่ยอีกประมาณ30วินาทีฮะถึงจะเห็นวงแรกตรงนี้ครับ
ผมว่าวงลงล่าง
เอาอีกแล้วผมแทงสวนคุณแล้วกันผมไปวงซ้ายบนเลย
แหมชาวสวนนะโอ้ซ้ายบนมันเกินไปคุณเบนแหมวงมันไม่ได้ไปสัมพันธ์ตรงนั้นเลยนะแต่ว่าคุณผู้ชมสังเกต
เฮ้ยผมไม่เป็นไรผมเอาขำๆอยู่แล้วเดี๋ยวรอดูคุณเดี๋ยวรอดูอย่าขิงมาก
สังเกตบุรีเอาไม่ใช่บุรีรัมย์สังเกตว่าปินโตเกมมิ่งกับลำพูนธีรทรครับลงมาที่ฮอสพิทอลทั้ง2ทีมลงอัปเดตมา
เฮ้ยโอ้โห
ซ้ายกลางๆครับผม
นั่นแหละฮะผิดหมดแล้วดูตรงนี้ครับมาแล้วไฟมีครับผมลำพูนกับปิ่นโตครับกำลังจะควักปืนขึ้นมาแล้วเพชรเรดไปยิงน้องใส่โค้ดในเบอร์เบอร์ไปได้ก่อนมาฟักเกอร์ไปยิงน้องใส่เซริเออร์เรอีครับผมมาปิดคิวเวซ่ากอสไปแล้วดูโรซิเตเจอาร์มาปิดคิวเรอีไปเพชรเรดปิดคิวโค้ดในเบอร์เบิร์นไปครับ
ถามจริงเถอะอันนี้หิวข้าวหรือเปล่าไม่รู้มาปิดโตเกมมิ่งคนเดียวครับบีซี่คนเดียวบีซี่คนเดียวมากระสุนต้องจำกัดกระสุนต้องจำกัดมาลงบันไดกระโดดมาจับเรียบร้อยครับผมเพชรเด็ดปิดงานครับผมปินโตเกมมิ่งจบ16ไวเหลือเกินแหมบอกแล้วว่าอย่าซ่ามากครับผมมีลีโอติดตู้เย็นนะฮะตรงนี้
เดี๋ยวนะ <laughs> แล้วตึงนะผมสงสัยอย่างหนึ่งนะผมไม่แน่ใจว่า
มาครับตรงนี้ชาร์เปอร์อีสปอร์ตครับ ต้องบอกเลยว่าทาฟา โอ้ชื่อแหมผมไม่ได้อ่านวันพีซโอ้โหขออภัยด้วยครับผู้ชม
เรียกว่ารอไหม
แหม
รอที่แปลว่ากฎหมายฮะ
เดี๋ยวนะฮะอันนั้นคือซิกแซกนะ
ใช่ เราจะเรียกว่าอะไรดีฮะ
แต่แรปก็ลำบาก
เราก็ต้องอ่านชื่อเขาฮะพี่ชนฮะ
ทาฟาก้ารอ ได้ครับผมทาฟาก้ารอนะครับผม
ใช่ โอ้โหไอ้หนุ่มพวกนี้เองก็เปลี่ยนชื่อไม่เกรงใจนักพากย์เลยครับแล้วตามมานี้ครับชาร์เปอร์คาเดมี่ครับทีมที่ได้ไก่ในเกมที่แล้วครับเหมือนกันนะ พวกเองเล่นเปลี่ยนชื่อกันไม่เกรงใจแล้วดูตรงนี้อูชิดะ
ครับผม
Jacob ครับเคาะคอหาสปอนแต่ว่าไล่ไปก่อนไม่โดนสักเอ้ยโดนเหมือนโดนไปเม็ดหนึ่งฮะ
ครับ ต้องบอกเลยว่าไดโน่เนี่ยชื่อเก่าของเขาหรือว่าทีมเก่าของเขาเนี่ยพี่เบนครับคุณผู้ชมครับ
ทำไมฮะให้ผมเดาไหม
DHND ไม่ต้องเดาแล้วผมพูดให้เลย
ให้ผมเดาได้ไหม ไดโนเสาร์ไทยแลนด์ได้ไหมฮะ
ไดโนเสาร์ไดแลนด์ DHND นะ
อ๋อเอ้ยไม่ได้แล้วนะแล้วดูตรงนี้ครับขึ้นมากักพื้นที่ด้านบนครับ อันนี้คือก่อนที่จะไปโพชิงกินะครับสำหรับใน map อิราเกลตรงนี้ครับ
เอาครับอูจิฮะ Jacob ครับ MITH เกมที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าคิวได้เยอะก็จริงครับแต่ว่าวงเนี่ยมันบีบหนีพวกเขาไปครับทำให้ในการที่จะเล่นต่อในวงต่อไปเนี่ยค่อนข้างลำบากครับเหลือแค่2คนด้วยอย่าง ThanawatTH รวมถึง Ezqelusia ครับ
เฮ้ยแล้วดูครับเขาจะขับมาจิ้มนะฮะหาสปอนเองไปสะกิดเขานะครับน้องปื้มนะ โอ้โห ยังไงครับรูทแบบนี้ปะกันแน่ๆแต่ว่าเขาชะลอก่อนให้เพื่อนไปก่อนเดี๋ยวมีปัญหานะ
เหมือนจะแยกกันเล่นด้วยนะสำหรับ MITH ตรงนี้ครับแล้วดูครับมาวนรถอยู่นะสำหรับหาสปอนครับน่าจะเล่นในเนี่ยครับแหมต้นไม้ส้มมันก่อนครับแบบนี้ต้องดูครับว่าเรายิงคอสได้หรือเปล่าสำหรับ MITH ครับคุณผู้ชมครับ
โอ้แล้วดูครับไม่แน่ใจว่าพี่ๆอยู่ไหนครับแต่กำลังจะเห็นรถไกลๆอยู่แล้วเขายืนหัวเน่งๆครับแต่ว่ายังไม่เปิดตำแหน่งครับมีคูณ8ด้วยนะ SLR แบบนี้หวังผลได้เหมือนกันครับ
แต่ไปดูที่ d t e c h Gaming กันบ้างครับยังค่อยๆเล่นกันอยู่นะ Network แหลกดีเทคกันไป1รอบนะฮะตรงนี้ตามมาดูที่ ThanawatTH ครับผม MITH
โอ้โหมากักบ้านตรงนี้ครับแล้วดูฮะนั่นแหละครับเริ่มเปิดไฟแล้วเอ็ดดี้เคอร์แมนครับไปยิงน็อกใส่เขียนซ่า007ครับน็อกไปก่อนฮะ
เอาอีกแล้วครับผมแหม่บุรีรัมย์มาเดือดๆเหมือนกันใครบอกว่าผมไม่ยิงครับตรงนี้ Duckmanz ครับยิงคอสใส่หาหน้าของหาสปอนครับ
โอ้แล้วดูฮะโนวาด้าครับมายิงน้องโซลีนครับแล้วดูฮะหายหมดเลยโนวาด้ายิงลองชองไปหมดตี้ครับจบมา15ไปเลยสำหรับมาโยอีสปอร์ต
ใช่ครับ E Arena นะอยู่ในตัวอาคารหมดเลยครับ4คนครบครับและชาร์เปอร์มาไกลๆเหาะมาชาร์เปอร์บอกว่ามาแต่กูเราบอก follow shot follow shot ตามไปยังไม่มี damage เข้าสู่ตัวคนมาผ่านมา2คัน3คันมงใส่ MITH ครับโกดังตรงนี้ครับสำหรับชาร์เปอร์อีสปอร์ตเลยครับผม
โอ้โหแล้วดูครับไดโน่ครับโดนสะกิดไป1นัดครับแล้วมาฮะทราฟาก้ารอครับมาเป็นเกาะ3โอ้โหหมวก3ด้วยเองมาครบๆแบบนี้ใครจะเอาเองลงวันนี้
แหมทำปากด้วยนะตัวสอนนี้ครับขีด3ขีดเนี่ยนะครับผม
<laughs> ทำปากนะ
แหมพูดไม่ได้คำนั้นนะทำปากอย่างเดียวพอ
ทำไมฮะ ผมอยากรู้อ่ะคุณบอกผมหน่อยได้ไหม
<laughs> ไม่ได้ครับผมบอกไม่ได้จริงนะ
คุณไม่รู้หรือเปล่าแล้วรอดูครับตำแหน่งตรงนี้ฮะมีโอกาสที่จะปะทะกันเร็วๆนี้และนี่ธนวัฒน์ฮะไปเปิดศึกไว้ก่อนแล้วก็เริ่มเจาะยางรถแล้วด้วย
คนมันไม่ได้ครับผมยิงตัดยางมาซะเลยครับตรงนี้ครับไม่ต้องเคลื่อนตัวต่อถ้าวงที่3พี่เบนครับลงไปด้านล่างของ Military Base ได้บอกเลยว่าบันเทิงเริงไส้ฮะตรงนี้ครับ
โอ้โหแล้วดูนะ พี่ชนฮะเขาปิดมุมฮะไม่เอาอะไรเลยครับแบบคืออยู่ตรงเนี้ยแบบปิดเลยใครเข้ามาโดนแน่ๆ
เอาครับอุจิฮะ Jacob ครับ ยังวนกันอยู่นะแถวนี้ครับลงต่อเรือครับแล้วดูครับพลิกมาดูอยู่นะตรงนี้ยังไม่เจอครับ
ธนวัฒน์ครับ ร้อนแรงร้อนแรงมากโน
โอ้เอาครับแล้วเหลือแค่2มาไปมงใส่ MITH หรือเปล่าเป็นหน้าของมีเหลืองขออภัยไหลมาสเปรย์ลากยาวๆมาด้านหน้ามีด่านอีกหนึ่งด่านเป็นหน้าของเดเทเกมมิ่งรับช่วงต่อมา MS ชลบุรีมีปัญหาแล้วเลยครับผม
โอ้โหแล้วดูครับตรงนี้ฮะอินฟินิตี้ครับไปยึดสะพานลูกนี้ฮะ Jacob ครับมายิงน็อกใส่เบบี้นานแล้วอยู่อย่างคมเลยยิงจูริโอไปอีกคนหนึ่งแล้วดูทราฟาก้ารอครับยิงน็อกใส่อิเมจินครับ
เอาครับต่อเนื่องกันเลยครับ MITH พื้นที่ค่อนข้างดีเหมือนกันครับแต่ว่าใกล้ๆแล้ววงมันดีกลับขึ้นไปด้านบนเฉยเลยครับแบบพี่เบงคุณผู้ชมครับไปหาเดเทเกมมิ่ง
โอ้โหแล้วดูเขาลูกนั้นครับ บอกเลยเขาลูกนี้ใครจะขึ้นเนี่ยหลายศพแน่นอนฮะ
มาจังหวะนี้เรียบร้อยเจมส์มินแต่น้องของอิเมจินไม่ได้เหมือนกันเกมครับก้าวไหลตามไปจังหวะนี้มาเลสโกปะป้าประเทศน้องของเจมส์มินไปเหมือนกันและหน้าของทาฟาวกันลอครับผมไปตัดหน้าของเบสกับโลกไปเหมือนกัน
โอ้โหแล้วยังไงครับพี่โรจี้เฮ้ยอย่างคมเลยครับไปน็อกใส่เจคูลอฟแล้วดูปิดคิวจากเบเซตไปโดนฟราฟาก้ารอภูมิครับมาน็อกใส่เลสโกปั๊มปั๊มพี่โรจี้ปิดคิวจากคูลอฟไปธนวัฒน์ครับมาปิดคิวอิเมจินไปครับ
โอ้โหขยันเปิดขยันปิดประตูขยันเปิดขยันปิดประตูมาจังหวะนี้เอ้ยออกมาให้ไม่เจอใครเลยเว้ยเฮ้ยแล้วเดินวนกลับเข้ามาในบ้านกันก่อนครับแม่เดเทอยู่บนเขาไฮกราวตรงนี้ครับแม่รอยิงคอสใส่หาหน้าของ attack all around ลงมาถึงมีเหลืองครับแต่ว่าเดเทต้องระวังหน้าของชาร์เปอร์ครับที่จะเดินเข้ามาตีใส่นะครับผมแล้วแมทแฟกเกอร์แต่น้องของกอสคิมสีว้าล่วงไปเหมือนกัน
ดูครับยังไงแมทแฟกเกอร์ซ้ำไปเลยครับแล้วตรงนี้ MITH ครับเข้ามาอยู่ทางด้านขวาล่างของวงแล้ว เองอยู่อะไรตรงนี้ก็สองคนเนี่ยวงเขาจะบีบแล้วนะเฮ้ย
ต้องบอกเลยว่าออกแผนที่มาหาสปอนอยู่นะฮะตรงนี้ครับ
คุณหลุดอะไรของคุณเนี่ยแล้วดูตรงนี้ฮะจะมาเปิดปะทะกันแล้วครับใกล้มากๆครับซึ่งเดทเทรดยึดครองชัยภูมิได้เปรียบมากกว่าแล้วมีเซตเนตมาสำหรับบอสชิและพิกเซลกำลังจะโผล่มาแต่ว่ามินยองซอกมายิงเปิด damage ให้แวนโอติก้าไปก่อนครับผมแล้วดูโดน nade มาจากปู่ชิวนูรินครับยิงคอมาเหมือนกันแล้วอ่านเข้าเหมือนกันฮะโดนล้อมซ้ายขวาแล้วด้วยครับสำหรับมินยองซอกครับ
เอาครับผมวันนี้แวนโอติก้าบอกว่ารออยู่ครับมินยอนซอฟมาปั๊มยาขึ้นมาก่อนจังหวะนี้มาพลิกขวามาปาเดซใส่ไปหาด้านของบอสชีมาตรงนี้เรียบร้อยลงแหล่งบอดีแล้วไงต่อไดโน่ไหลมาใกล้ๆเหมือนกันจังหวะนี้ยอดเนไปหนึ่งลูกหรือเปล่าออปชั่นมาค่อนข้างสวยเหมือนกันจังหวะนี้แวนโอติก้าแวนโนโดนทางด้านของไดโน่สวนกลับไปเหมือนกันและไดโน่โดนทางด้านของแปดเทปซ่าครับสวนกลับไปเป็นน้องเหมือนกันจังหวะนี้มาหนูลินล่าทาเฟอร์ไปใส่แล้วของมินยอนซอฟก็ลูกไปอีกหนึ่งคนแต่แกไปมาตรงนี้ทาฟาก้าน่าจะไม่รอผมเพราะว่าเพื่อนน็อกไปหมดแล้วไหลขึ้นมายิงทำหน้าของนี่ก็ปูดคิวไปก่อน
เฮ้ย โอ้โหแล้วคนสุดท้ายครับโดนหนูลินครับมาปิดคิวทาฟาก้ารอนะแล้วดูตรงนี้มาต่อเนื่องกันมาธนวัฒน์ไปยิงน้องใส่แววตูติก้าและ Ezqelusia ไปยิงน้องใส่แฟตเทพซ่าครับแล้วดูหนูรินครับสวนอุชิดะ Jacob ไปแต่ว่า Ezqelusia มาปิดคิวใจคือหนูรินครับเรียบร้อยฮะนี่คือ top four ของเราครับพี่ชนฮะ MITH ลำพูนธีรทรชาร์เปอร์อาคาเดมี่และอลิชัยวัฒน์ครับ
โอ้โห มาแรงจริงครับสำหรับ MITH ในเกมนี้ครับ ต้องชื่นชมเขาเลยครับ ในการหาพื้นที่การเล่นครับ และมา trade น็อกไว้ได้เท่านั้นครับ ยังไม่เสียใครไปครับสำหรับ MITH
โอ้ตำแหน่งผมว่าตำแหน่งพวกเขาค่อนข้างสวยเลยนะแต่ว่าต้องรีบหา position ที่ดีนะเพราะว่าใกล้ๆพวกเขาครับมีลำพูนที่ได้5 kill แล้วด้วยครับ
ใช่ครับเอาละครับผมเก็บไปคนละ2ครับตรงนี้ครับ ThanawatTH อุจิฮะ Jacob ครับผมรวมไปถึง Ezqelusia ครับ
โอ้โหแล้วดู
ผมว่าถ้าตั้งชื่อได้พี่เบนผมว่าอีกหน่อยเนี่ยอนาคตข้างหน้าผู้เล่นนะตั้งชื่อยาวๆประมาณ2บรรทัดอะผมดูแล้ว
ทำไมฮะ จริงเหรอจะตั้งว่าไงบ้างฮะ
ไม่รู้ว่าจะชื่อนามสกุลชื่อเล่น
อ๋อทัศนัยภูวดลไหมอะไรอย่างงี้ปะ
นายทัศนัยภูวดลแล้วก็ไปอยู่ที่บ้านหลังไหนอะไรเงี้ยหมู่ไหนตำบลไหนจังหวัดไหนอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่ไงไปอยู่หมู่10เลยฮะกับพี่โอนีโอติก้าเนี่ยหมู่ 10กำลังเปิดรับลูกบ้านอยู่
<laughs> เออ ใช่วางกันอยู่
<laughs> แล้วดูฮะไม่เบรกกันเลยอะไรจะไปแบบไม่ดีไม่ดีไม่เบรกกันเลยนะฮะและอลิชัยวัฒน์ครับ
ไปยาวๆฮะ
อลิชัยวัฒน์เห็นและยิงดิเพื่อนยิงแล้วยิงขาดเม็ดขาด2เม็ดขาดเม็ดเดียวยังไงเพื่อนแล้วเขาเนสวนมาเอาแล้วน็อกได้ครับโรซิเตโดนโรดิปัสยิงน็อกไปครับ
เอาครับและขยับเข้าวงแบบนี้ลำบากเหมือนกันนะสำหรับอริเชยวัฒน์ครับเหลือแค่2คนเท่านั้นครับโอลิมปัสมาสวนกันทางด้านของนี่ก็แม่เป็นแมทแฟกเกอร์ยิงใส่ damage มาเหมือนกันโห15 damage โผล่มาตรงวันนี้แม่มิรานอสยังไม่ปั๊มยาเลือกไม่ปั๊มยา timing เกือบเสียเหมือนกันสำหรับแมทแฟกเกอร์มาปาเนตมาย้อยๆลูกนี้มาแล้ว MiTH มารอช้อนหลังอยู่แล้วทางด้านของลำพูนธีรทรเลยครับ
โอ้โหแล้วดูฮะลำพูนครับโดนแซนด์วิชแล้วครับแบบนี้ครับเหลือ2คนแล้วนะฮะลำพูนและเพชรเรดครับนะโอ้โหแบบภาพมาเลยเดินออกมาก็ล่วงครับมิลานอสครับตรงนี้ฮะมีแต่เสียกับเสียแล้วโอลิมปัสปาระเบิดน็อกแมทแฟกเกอร์ไปเพชรเรดได้ไหลใต้นะมิลานอสและเพชรเรดครับยิงซ้ำโอลิมปัสเราจะเกมไปอลิชัยวัฒน์จบอันดับ4ครับ
อุ้ย โอ้แล้วมาต่อเนื่องเคลมเลยครับสำหรับ Duckmanz ตรงนี้ครับ MiTH มาเครื่องร้อนจริงๆ22 damage 22 damage จ่ายไปก่อนแล้วเพชรเด็ดมาโดนเข้าหัวไปอีกหนึ่งนัดโอ้โหเกือบตายเหมือนกันเลยกับพริบมายังไงต่อธนวัฒน์กระโดดเช็คกันมาก่อนปาเนใส่ไปหลัง smoke เพื่อเช็ค
โอ้โห
smoke มาสุดท้ายเรียบร้อยเป็น Ezqelusia ปิดงานไปเลยครับผมลำพูนธีรทรจบอันดับ3ไป4-3ตรงนี้ครับ MiTH รวมถึงชาร์เปอร์อะคาเดมี่เลยครับ
โอ้แล้วเพิ่งเฟสที่6เท่านั้นเองครับแล้วดูตรงนี้ฮะมีโอกาสถ้าเปิดน็อกได้นี่คือสวยๆเลยแต่ว่าหลบหลังไปได้ก่อนแล้วโดนสวนมาเกือบร่วงเหมือนกันฮะจากแฮมซี่ครับแล้วตูตรงนี้ยังไงครับเขาไป regroup กันฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าตำแหน่งของชาร์เปอร์คาเดมี่ครับ ตำแหน่งได้เปรียบกว่าเพราะ MiTH ครับต้องข้ามฝั่งมานะเดี๋ยวต้องรอดูแหละครับว่าจังหวะที่ข้ามฝั่งมาเนี่ยจะมีการเสียตัวผู้เล่นเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ
ผมว่าเขาต้องเอารถมาเพื่อเซตบังเกอร์ครับถ้าแบบนี้ครับเอารถมาบังตัวเองไว้ก่อนนะครับผมว่าเขาน่าจะไม่ได้หม่งเข้าไปแบบตรงๆเลยครับน่าจะแบบเล่นขอบวงไปก่อนครับแล้วก็รอเปิดน็อกสักหนึ่งคนครับพี่เบนนะ
โอ้โหผมยังหาตำแหน่งที่เขาจะ move เข้าไม่ออกเลยเดี๋ยวต้องรอดูครับ Ezqelusia ครับ ขึ้นรถมาแล้วฮะ GMC มาชิดา Jacob ครับ เสียเกราะเสียหมวก
รถจิ๊บก็พอไหม <laughs> โอ้โหคุณนี่อันตรายจริง GMC เฉยตรงนี้
ดีนะไม่ใช่รถอย่างอื่นนะ <laughs> แหมดูฮะเบติเกอร์ครับ ตำแหน่งของชาร์เปอร์คาเดมี่ได้เปรียบฮะอย่างที่บอกไปเดี๋ยวต้องรอดูครับถ้ามิดชาร์จเนินต่ำได้เนี่ยไม่แน่เหมือนกันแต่ว่าถ้าจะดีที่สุดคือเปิดน็อกได้สักคนนะ
เอาครับ Duckmanz ครับไหลขวากะจะปิดบีซิเกอร์ก่อนหรือเปล่าขวาสุดขอบวงตรงนี้บีซิเกอร์ครับกำ nade รอไว้อยู่กำ grenade มาจังหวะนี้ปาไปด้านหน้าก่อนหนึ่งลูกตามเสียงรถมายังไม่โดนเลยครับผมเอาครับผมและ MiTH ไหลเข้ามาแบบนี้
โอ้ย
ต้องเปิดตัวหน้าอย่างบีซิเกอร์ไปก่อนแต่ว่าเซต nade ลงข้อเท้าอีกแล้วผม ThanawatTH โดนตัดน็อกไป Duckmanz พยายามยิงสวนกลับไปเหมือนกันจังหวะนี้ไหลขึ้นมาเห็นแล้วครับอยู่หลังต้นไม้มาจังหวะนี้กำ nade รอไว้ก่อนป่าไปด้านซ้ายไปเลนขวานะครับผมไหลมาจังหวะนี้มายิงคอสไกลเหมือนกันสำหรับอนาโตมี่ครับ
โอ้โหแล้วดูครับบิซิเกอร์ครับเลือดเหลือครึ่งหลอดตรงนี้ฮะยังไงกำลังโดนลุมแล้วตรงนี้กำลังออกขวาแล้วสเปนคอนโทรใส่กูรูเซียไปน็อกใส่บีซิเกอร์ได้คนแรกแล้วไม่อยากจะซ้ำครับผม
ยังไม่ได้นะตรงนี้ครับผมพยายามจะลากไปก่อนนะแต่ว่าดูครับแฮมซี่เอเซครับก็ถือ grenade มาอีกแล้วต้องดูว่าระเบิดจะเปลี่ยนเกมเลยหรือเปล่าครับแล้วดูครับอนาโตมี่ครับยังอยู่กลางวงคนเดียวแบบนี้แยกกันเล่นครับพี่เบนนะคุณผู้ชม
โอ้โหเอาแล้วครับ2-4ครับแบบนี้งานเข้าเหมือนกันและดูกำลังจะเซตของใส่ลูชิดา Jacob วิ่งมาหนุ่มใจเย็นและเดินมาไม่รอแล้วครับจ่าวิ่งมาเปิดตัวเห็นแบบนี้เอาแล้วเพื่อนบังลายกระสุนถามจริงๆเถอะแล้วคูรูเซียไปยิงน็อกใส่แฮมซี่ได้เหลือตัวคนเดียวจากทางชาเปอร์คาเดมี่ครับ
โอ้โหแล้วคูรูเซียไปยิงคืนด้วยหนึ่งนะใส่ธนาของ Jacob กับเมื่อสักครู่นี้บอกให้แหมเองยิงพี่ทำไมวะน้องตรงนี้เรียบร้อยครับ Jacob เอารถทับธนาของแฮมซี่เอเซออกจากเกมมาโหจังหวะขาดละหนึ่งป่าไปได้หนึ่งป่าไปได้หนึ่งพยายามมาลากมาแล้วมันดูครับแน่ Duckmanz ยิงสเปรย์ใส่มาเหมือนกันแล้วตรงนี้ครับอนาโตมี่ครับนอนหลบมาก่อนเพื่อจะปั๊ม med kit มันใช้9วินาทีครับ Jacob ค่อยๆไหลมามี option อยู่ยังไม่ได้ปาไปนะสำหรับโมโลตอฟตรงนี้ไม่ได้ไล่เคลียร์ Duckmanz เดินตรงมา Duckmanz เดินตรงมาจังหวะนี้ออกซ้ายมาหันขวาเจอมาเรียบร้อย
โอ้โห
MITH แล้วครับผม10 kill ในเกมนี้ครับพี่เบนคุณผู้ชมครับ